Be out my dress and into your arms tonight. Yeah, I'm lost without it. Feels like I'm always waiting. I need you to come get me out of my head and into your arms tonight. Tonight.
ช่วยเพื่อนหน่อยนะ
ชุบให้ ชุบผมต่อชุบผมต่อผมมาชุบผมต่อ
Out of my mind, oh why? If you let me, I'll be out my dress and into your arms tonight. Yeah, I'm lost without it.
เบื่อว่ะ เบื่อคนที่แม่งตีสวิตช์เบดติดทีเดียวว่ะ เบื่อว่ะ
ก็ธรรมดานะผมมันดวงดี
เดี๋ยวมึงจะโดนกูมึงหลายรอบแล้วนะ
โทษทีออกมากับดวงว่ะ
แค่มากระดวงรับไม่ได้อะทำไมวะ ตีสวิตสวิตช์เบดทีเดียวนี่คือขิงใหญ่เลย
ใช่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
พี่รู้ดึงหน่อยพี่รู้
อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
ไม่ไม่ไม่
เอาตังค์เก็บไว้ที่เธอเลยเขาไม่ได้ใช้ เอาเอาเอาตังค์เก็บไว้ที่เธอ
สามสองเก็บไว้ผมก็ได้
เห็นปะสามอาวุธแล้วนะในตัวน่ะ
สามสองสามสอง
เย็ดเค
ผิด
ตังค์แค่นี้
แล้วมึงจะเอาสวิตช์เบดไปทำไมในเมื่อก็มีฉลาม
ก็ฝึกไว้ไง ฝึกใช้ไว้
มันต่างกันตรงไหนวะ
ถ้าถ้าถ้าพับจอก็ไม่ได้พับจีไหม
ดูอะ น้อยกว่านี้
เออโดนยิง
มันดันมันจะมาชุบเพื่อนตัวเองอ่ะ
ช่วยเพื่อนหน่อยนาย
ชุบให้
ชุบเพื่อนแล้วชุบเพื่อนแล้ว
ชุบผมต่อชุบผมต่อผมมาชุบผมต่อ
ให้ชุบให้
พี่ครับเมื่อกี้ชุบหน่อยครับ
Nope.
แต่คนหนึ่งครับคนน้องสองคน พี่พี่เล
โอ้ย ชยะชยะชุบได้ ชยะชุบได้
โอ้ยโอเคโอเค
โอเค
ก็ไม่เท่าไหร่ด้วยเฮียโอ้นี่กระจอกตัดเลย
ใจเย็นใจเย็น
งง
ไอ้วะไอ้พวกปากดีอยู่ไหนวะ
ไม่ลุ่นเหลิม
ไหนวะพวกมึงเยอะเยอะก็ได้
ไหนที่ว่าเยอะ
เฮียพิษไอ้ห่า
น้องมึงตีกูชุบกูด้วย
ชุบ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 สักคนสักคนชุบสักคนชุบสวยพี่ชาย
อ๋อ
ตาย
มีเยอะจังวะ ฮะ
ซื้อของก่อนไหม
นี่ก็มีอยู่ ยังไม่ได้ชุบใครเลยเมื่อกี้โอ้โห
เออของกูตายไหมคะยุบเลย
ใช่เหมือนกัน
สวย
ตายซะ
Nope. อ้าว ยัดเกูมาติดดีฟอเฉย
เจ็ดยา
อะไร รอมึงรออีโมมึงรออีโมคนเกิดมึงรออีโมคนเกิดเลย
ชุบเพื่อนยาวเลย
ยิงผมดิ
ชุบแล้วพี่เจนพี่เจนดี้ชุบต่อพี่เจนดี้
อ้าว
หมดหมด
โทษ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 ขอโทษครับขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวเฮ้ย
ผมครับ
ชิมหน่อยครับชิมหน่อยครับ
ใจครับพี่ชาย ไงโอ้ยอ้อยอ้อยเจ็บเจ็บอ้อยขี้
หมาหมาขอบคุณมากหมาโอ้โหรักเองมากเลยหมา หมาเองได้กัดใครสักคนบ้าง
ไม่มีที่ชุบ
หมาได้กัดใครบ้างยังเนี่ย
แทงเข้ากลางแทงเข้ากลาง
ไอ้เหี้ยชีสมึงออกดิไอ้เหี้ยชีส
มึงก็ออกดิห่วงไม่ได้
มึงก็ออกดิเหี้ยมึงก็ออกดิ
สนับก็ต่อย
ไม่เราตีเสร็จเราเราคุมพื้นที่เลย ตีเสร็จคุมพื้นที่ก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบวิ่งวิ่งใส่พวกมัน
Nope.
อย่าล้มก็พอ
อ๋อ โดนปืนเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วครับไปแล้ว
ส่วนแล้วนะพี่ชาย โอ้โหไม่ยั้งมือเลยว่ะตอนนี้
สวยรอรอรอมันเกิด
ไปไปไป ตาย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 ปะวะ
ตายตายตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
เฮ้ยมีพ็อป มีพ็อปถังขยะป่ะ
กระจอกมึงลุกขึ้นมาเด้ได้แค่นี้
พอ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  เจ็ดหกเจ็ดหกขอแบนเดดสองอันหนึ่งอันหนึ่งอันเอ้ยแอดมินหิวแล้ว เจ็ดหก
Nope.
ไอ้ถุงก็เอาไอ้ถุงเอาเอา
ตายไปดิเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาชายเอ้ย
ไอ้ไอ้ถุงคนมา
แล้วโดนขี้
แป๊บนึงนึงกูพยายามรีบชุบ
ชุบให้ชุบให้ชุบให้
ตายไปดิเหี้ย
ไอ้ถุงกำลังมาไอ้ถุงกำลังมาจุดนี้ไอ้ถุงกำลังกำเพน
ปล่อยมีดเลยปล่อยมีดเลย
ฉลามเป้าตัวชุบเลยสี่ตีโมง
ตายตาย
ตายอยู่ดิเหี้ยจอก
เฮ้ยตัวมันชุบอยู่นี่หว่า
อ้าวลุกขึ้นมาอีกแล้วเหี้ยลุกอีกแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ได้แค่นี้เหรอวะไอ้สัส
กระจอกกระจอกแบบนี้
ได้แค่นี้แหละไอ้สัส
เกิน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 
ไอ้ตามมา
เอาดิเอาแม่งดิไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นมาดิไอ้โรสไอ้เหี้ย
กูขอบูทหลังหน่อย
เพื่อนมันแม่นกูจังวะอ่าสนับ
ขอบูทหลัง
แต่ตัวขับรถต้นตีนเลยไอ้เหี้ยกูกูไม่ขอโทษหรอกมาดิ
อันนี้ หลบหน่อย
เพื่อนไม่ชุบแม่นเหรอวะ
เอาแม่หมดเอาแม่หมดเอาแม่หมด
กูขอกูขอหนักๆได้ป่ะไอ้เหี้ยโอนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยขับรถเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
ตัวแม่งมาดิไอ้เหี้ย
โดนกันเองเยอะชิบหายเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย กูโดนขี้
ใช่โดนกันเองอ่ะ
เมื่อกี้กูโดนขี้ตายเลย
จริงเหรอ
อืม
เร็วกว่าพี่ผมเร็วกว่าพี่